แล้วเมื่อเรานะคะรู้แล้วว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาแบบรู้จักกันยังไงโหหน้าตาแบบอยากรู้ <laughs> อยากจะรู้เรื่องคนอื่น สวัสดีค่ะ พี่มินนี่ เอ็ม ซี พลังบวกนะคะ พี่มินนี่เป็นนายพิธี พิธีกรแม่งานรันคิวมืออาชีพสำหรับงานแต่งงานโดยเฉพาะค่ะ พี่มินนี่นะคะก็ได้มีโอกาสไปดูแล งานแต่งงานให้กับบ่าวสาวหลายๆคู่ใช่ไหม แล้วก็จะต้องนะคะมีการสัมภาษณ์บ่าวสาวด้วยบนเวที ซึ่งมันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ หลายคู่ก็มักจะบอกพี่คะหนูเขินมากเลย หนูแบบหนูสั่นหนูอะไรก็แล้วหนูนะคะ <laughs> หลายหนูมากนะคะ อันนี้พี่เข้าใจนะลูกนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบ่าวสาวจะไม่พูดอะไรเลย หรือจะพูดน้อยมากนะคะ ก็ดูกระไรอยู่ จะดูเป็นแบบงานแบบแฟชั่นโชว์ไปหรือเปล่าคะ มีการแบบว่า โชว์ใส่ชุดแต่งงาน <laughs> แล้วก็คือแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะคะ การที่บ่าวสาวได้มีการพูดคุยเนี่ย มันก็จะทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางนี้นะคะ พิธีกรเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะทำให้บ่าวสาวเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์มากยิ่งขึ้นนะคะ พี่มินนี่ก็จะมีทริคแล้วก็มีเทคนิคหลายๆเทคนิคเหมือนกันนะคะ ในการที่จะช่วยทำให้บ่าวสาวเนี่ยคลายความตื่นเต้นเวลาขึ้นไปบนเวทีเราจะต้องมีการพูดมีการจับไมค์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลักๆพี่มินนี่ก็จะใช้ความคุ้นเคยเนอะพยายามพูดคุยกับบ่าวสาวให้มากนะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคย แล้วก็มั่นใจ เวลาที่เราอยู่บนเวทีจะได้รู้สึกเหมือนเราพูดคุยกับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าพี่มินนี่เป็นพี่สาวก็มีอะไรก็คือเหมือนเมาท์มอยกับพี่มินนี่ได้เลยบนเวที ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่จะทำให้บ่าวสาวคลายความตื่นเต้นนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ยังไงเสียก็แล้วแต่ก็จะต้องมีการพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กันอยู่ดีนะคะ วันนี้พี่มินนี่นะมีสามนะคะ หัวข้อง่ายๆละกันเนาะเพื่อที่จะได้เป็นไอเดียนะคะ ให้บ่าวสาวได้มีการเตรียมตัวก่อนนะ ว่าโอ๊ยฉันจะเจอเรื่องอะไรบ้างไม่ใช่แบบพิธีกรถามมาแล้วอึ้งใส่ <laughs> บรรยากาศก็จะกริบไปเลยนะคะทุกคนอ่ะมาดูข้อแรกกันก่อนดีกว่านะคะจำง่ายๆนะคะ ข้อแรกจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เกริ่นนิดนึงเนาะว่าที่มาที่ไปที่ทำให้ได้รู้จักกันเนี่ย รู้จักกันได้ยังไงนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ต้องแบบไปเล่าเท้าความอะไรมากมายนะคะ บางคนก็อาจจะพูดแค่ว่าอ๋อรู้จักเพราะว่าแบบมีเพื่อนคนนี้ถือโอกาสขอบคุณเพื่อนคนนั้นไปในตัวด้วยเลยก็ดีนะคะ ว่าเขาเป็นสื่อกลางที่จะทำให้เรารู้จักกันกับเจ้าสาวของเราหรือเจ้าบ่าวของเรานะคะ พิธีกรอาจจะมีการหยอดมุก แซวกันบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่คุณก็ไม่ต้องนอกลู่นอกทางเนอะอาจจะมีการรับมุกรับอะไรบ้าง แต่ก็คือให้โฟกัสนะคะว่าเนื้อความจริงๆแล้วต้องการจะสื่อสารว่า เราเนี่ยรู้จักกันได้ยังไงนั่นเองนะคะ จริงๆตรงนี้ตอบสั้นๆไม่ต้องตอบยาวก็ได้ บอกเล่าเนอะถ้าไม่ชัวร์ก็ลองเขียนเป็น paragraph อะค่ะ ประมาณสองบรรทัดนึกออกไหมก็คือท่องตัวนั้นมาเลยก็ได้นะคะ พี่เมนี่ก็แนะนำหลายคนเหมือนกันที่บางทีอาจจะแบบไม่แน่ใจ ท่องตัวนั้นมาท่องท่องท่องคืออาจจะไม่ต้องจำทุกตัวอักษรแต่ให้รู้ว่า meaning แล้วก็ประโยคที่เราอยากจะพูดน่ะเราจะพูดอะไรก็พอ อันนี้คือจบแค่นี้เลยนะคะ แต่ในหลายๆงานบางทีเขาก็จะมีใส่ใน Presentation แล้วใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นการขยายความจาก Presentation นิดหน่อยก็ได้ หรืออยากจะเสริมอะไรบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่ Presentation ไม่มีก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วเมื่อเรานะคะรู้แล้วว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาแบบรู้จักกันยังไงโหหน้าตาแบบอยากรู้ <laughs> อยากจะรู้เรื่องคนอื่นแต่จริงๆเราก็เป็นความน่ารักนะคะที่สองคนเนี่ยโอ้โหอยู่กันคนละทิศคนละทางเลยใช่ไหมแล้วก็มารู้จักกันนะคะ ข้อที่สองค่ะก็คือจะเป็นคำถามที่จะต้องถามแน่นอนว่าอ้าวแล้วประทับใจอะไรในตัวของอีกฝ่ายนึงเออนะคะ จริงๆแล้ว meaning ของคำถามนี้อยากจะให้ตอบในประเด็นที่ว่าเหตุการณ์ไหนหรือเรื่องอะไรที่ทำให้คุณน่ะ ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย คนนี้ต้องต้องศึกษาคนนี้ต้องรู้จักคนนี้ต้องคบต่อนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปหลงประเด็นแบบเล่าเท้าความบางทีเนี่ยพูดยาวเกินไปเนอะก็จะทำให้เวลาในส่วนอื่นๆเนี่ยลดทอนลงไปแล้วก็สมาธิของแขกเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสเท่าที่ควรนะคะ ประโยคตรงนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรลองซ้อมนะคะ ฝึกเขียนดูสัก สองสาม บรรทัดก็พอนะคะ แล้วท่องให้เราคุ้นปากโดยที่ย้ำนะคะไม่ต้องท่องทุกตัวอักษรหมายถึงว่าท่องพูดจนแบบคุ้นชินปากอะไรอย่างเงี้ยจนมันเข้าปากในในสไตล์ของเรานะคะก็จะทำให้เวลาเราพูดถึงในสิ่งสิ่งที่เราได้ได้เตรียมมาเนี่ยได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่พี่มินี่ใช้ในการฝึกการพูดของตัวเองนะคะ มีหลายคนถามมาในเรื่องของการพูดเดี๋ยวเอาไว้ในคลิปต่อๆไปพี่มินี่จะเอาเทคนิคเนาะค่อยๆมาแชร์กันแล้วกันนะคะ จะได้เป็นการลดความประหม่าไปได้ด้วยค่ะ และข้อที่สามนะคะคำถามสุดท้ายที่หลายๆคนมักจะแบบ พี่คะคำถามตรงนี้มันจุกอกมันแน่นอกมากหนูแบบไม่รู้จะพูดยังไง นั่นก็คือเป็นการพูดความในใจที่มีต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ การพูดความในใจเนี่ยจะรวมถึงความความประทับใจที่มีต่อตัวเขาที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งที่เราแบบรู้สึกมาตลอดแล้วเราอาจจะยังไม่เคยพูดให้อีกฝั่งได้รับรู้ และรวมถึงนะคะ อันนี้เป็นข้อย่อยในข้อสามนะคะ และรวมถึงนะคะคำคำสารภาพคำมั่นสัญญา ต่อจากนี้นะคะที่เราอยากจะตอบแทนอะไรเขา เราคิดว่าเราอยากจะ ดูแลเขายังไงเป็นต้นนะคะมีสามหัวข้อย่อยนะตะกี้จดด้วยนะ <laughs> คือในในสามข้อย่อยของข้อสามใหญ่เนี่ยตรงนี้สำคัญแล้วเชื่อว่าหลายคนมาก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 ทุกคนนะตื่นเต้นแล้วก็แบบพูดไม่ออกบางคนน้ำตาไหลพรั่งพรูไม่แบบไม่ไม่ไม่มีที่มาที่ไปก็มีนะคะแล้วก็พอสุดท้ายแล้วทุกคนพอจบจากวินาทีนั้นแล้วก็จะแบบโอ้ยลุงงี้เนี่ยแบบน่าจะพูดแบบนั้นแบบนี้นะคะพี่เมนี่มีอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะคะที่จะทำให้ช่วงเวลานี้นะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกคนเคยเห็นใช่ไหมคะในงานแต่งงานของอ่าทางตะวันตกเนี่ยเขาก็จะมีแบบ เป็นตัว กระดาษนะคะที่จะเขียนนะคะความในใจแล้วก็มีการโน้ตโน้ตเอาไว้ก่อนที่จะมีการสวมแหวนหรือว่ามีการแลกแหวนกันต่างๆก็จะมีการพูดกล่าวเขาเรียกว่าเป็นคำสุนทรพจน์เนาะของแต่ละฝั่งนะคะถ้าเราเกรงว่าเราจะตื่นเต้นแล้วเราก็จะแบบไม่สามารถพูดหลักใหญ่ใจความที่เราอยากจะพูดได้ครบถ้วนพี่มินี่ก็แนะนำหลายคู่เช่นกันนะคะให้เตรียมกระดาษจริงๆไม่ต้องเป็นไซส์ใหญ่มากนะคะก็เป็นขนาดแบบโปสการ์ดก็พอนะคะเขียนประมาณแบบสัก สี่ห้า บรรทัดนะคะเป็นหัวข้อย่อยๆตามที่พี่มินี่บอกนะคะแล้วพี่มินี่คะต้องท่องไหมคะไม่ต้องท่องแต่ฝึกอ่านให้คล่องนึกออกไหมคะเขียนแล้วก็อ่านเขียนแล้วก็อ่านโดยที่นะคะแนะนำเลยแนะนำเลยว่าไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งเห็น นึกออกไหมต้องไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งเห็นเขาจะได้รู้สึกเออเซอร์ไพรส์ณเวลานั้นเวลาที่เราแบบจ้างช่างวิดีโออ่ะช่างวิดีโอจะได้แบบจับสีหน้าอีกฝั่งหนึ่งเราก็ดู react เวลาที่เราพูดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะพี่เมนี่แนะนำว่าให้ทดลองนะคะ เขียนในกระดาษดูก่อนนะคะจำนวนไม่ต้องเยอะนะคะประมาณสัก สี่ห้า บรรทัดก็พอนะคะแต่ว่าให้ครอบคลุมสี่อย่างสามอย่างขอโทษทีให้ครอบคลุมสามอย่างที่พี่เมนี่ได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะคะเพื่อเป็นการหนึ่งนะคะลดความตื่นเต้นเพราะเราเนี่ย ก็ก็แบบเอออาจจะแบบนึกไม่ออกพอมันตื่นเต้นใช่ไหมลืมไอ้ที่เตรียมมาลืมนะจ๊ะข้อที่สองก็คือว่าจะได้ทำให้เราสามารถพูดในสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะพูดกับเขาโดยตรงในวันนั้นได้อย่างครบถ้วนด้วยถูกต้องไหมเพราะว่าเรามีโพยแล้วนี่แล้วที่สำคัญนะคะข้อที่สามเลยถ้าจะให้ดีเนี่ยตัวนี้เนี่ยทำเป็นกระดาษนะคะที่สวยงามเป็นโปสการ์ดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ลงวันที่เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วก็แลกกันเอาไว้เป็นของที่ระลึกในงานแต่งงานได้อีกด้วย ดูดีใช่ไหมคะที่สำคัญนะเมื่อพูดจบแล้วนะคะอย่าลืมนะคะสร้างซีนประทับใจให้ช่างภาพช่างวิดีโอที่อุตส่าห์จ้างมาได้เก็บไว้ด้วยพี่เมนี่แนะนำนะคะว่าเราสามารถที่จะ โอบกอดหรือว่า ในขณะที่พูดก็สามารถที่จะ มองตาไปด้วยแล้วก็พูดไปได้ด้วยแบบเหมือนแบบอ่านไปแล้วก็มองตาไปอ่านไปแล้วก็มองตาไปถ้าจังหวะนั้นจะมีน้ำตาไหลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยเพราะนั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานแต่งงานแล้วก็ในช่วงการพูดความในใจนั่นเองค่ะสุดท้ายท้ายสุดใช่ไหมคะเมื่อเราพูดพรั่งพรูความในใจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่บอกเนาะนอกจากที่เราจะพูดเสร็จแล้วจะมีการโอบกอดกันหรือว่าจะมีการหอมแก้มกันปล่อยให้เป็นอารมณ์ธรรมชาติได้เลยนะคะในจังหวะนี้หลายๆคนบอกเขินอายแต่เชื่อพี่มินี่เถอะว่าถ้าทำตามขั้นตอนที่พี่มินี่ได้บอกไปแล้วเนี่ยความเขินอายมันจะหมดไปอยากให้ทุกคนโฟกัสกับคนตรงหน้าหลายคู่มากที่เวลาที่พูดความในใจเอาหันมามองพิธีกร <laughs> ไม่ต้องมองหน้าพี่ค่ะมองหน้า เจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวของของคุณนะคะแล้วก็พูดกับเขานะคะให้เขาเห็นความจริงใจช่วงเวลานี้เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่จะทำให้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักนะคะแล้วก็จะทำให้แขกในงานโอ้โหเห็นไหม งานแต่งงานของตะวันตกเขาก็จะมีหลายคนที่แบบมีแบบน้ำตาไหลตามมีความปลื้มปิติแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจตามนะคะนี่แหละค่ะก็จะทำให้บรรยากาศเหล่านี้เกิดขึ้นในงานของคุณคุณได้ไม่ยากเลยไหมคะแล้วก็เชื่อว่าอีกหนึ่งเทคนิคตรงนี้นะคะน่าจะช่วยสร้างบรรยากาศในงานแต่งงานแบบง่ายๆไม่ว่าคุณจะจัดงานแต่งงานแบบใหญ่โตนะคะหรือว่าจะจัดการเล็กๆแล้วก็อบอุ่นภายในครอบครัวนะคะพี่มินนี่ก็แนะนำว่าเราสามารถที่จะเตรียมในส่วนนี้ได้เองแล้วก็ที่สำคัญเป็นเสน่ห์และสร้างความประทับใจให้กับทุกๆคนแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกด
สนุก
subscribe ที่สำคัญต้องกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่ากระดิ่งเนี่ยจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่พี่มินนี่ลงคลิปดีๆนึกออกไหมไม่งั้นคุณก็จะพลาดเทคนิคแบบนี้นั่นแหละค่ะแล้วก็ถ้าอยากจะเข้ามาพูดคุยกับพี่มินนี่นะคะในช่องทางอื่นๆก็สามารถที่จะพิมพ์คำว่า ManieThing เอาไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ไปพบเจอกับพี่มินนี่ในช่องทางอื่นๆวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วก็ฝากคำถามไว้ได้พี่มินนี่จะกลับมาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในการจัดงานแต่งงานแล้วก็เตรียมงานแต่งงานของคุณคุณด้วยตัวเองนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ